ปิดการขายแล้วครับไอปีนี้เป็นปีแรกน่าจะเป็นรถคันแรกนะ รถ10 ล้อนี่ที่ปิดการขายแล้วครับแต่ยังไม่เป็นทางการนะครับลูกค้ามัดจำไว้50,000นะเดี๋ยวเรามาสั่งหัวหน้าเตรียมของไว้ครับ เตรียมของไว้สำหรับจะไปส่งนะฮะไปส่ง ให้ลูกค้าอยู่ที่ วิเชียรบุรีนะฮะ เอ๊ะ เอาเกียร์เจ้าเสียไว้ใส่ เจ้าจะเอาขึ้นคันไหน
เฮียเราว่าขนาด
ฮะ
เป็นขนาด
เอาขึ้นคันนั้นไว้บ่ เดี๋ยวเอาขึ้นคันนั้นแล้วไปถอดเผาข้างสองเส้นเลย
บ่จะดึงมาไว้สิ มึงว่าออกมือ
เอาออกมือนั่นละก็
เตรียมทีละที่ดึงมาเตรียม
เอาถอดเผาข้างไว้สองอันเลย
เข้าใจเข้าใจ
เกียร์ มันมีอย่างเรียบร้อยป่ะนั่นเกียร์
อันนี้เรียบร่างเรียบร้อยไม่ได้ยกขึ้น
เตรียมเลย เดี๋ยวเช็คครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ F5 เกียร์นะ ที่คลิปที่แล้วเราถอดออกจากคันนู้น คันล็อกกี้นะครับ เนี่ย เป็น5เกียร์ครับล้างไว้ อย่างดีนะฮะมีเกียร์ฝากติดไว้ให้ด้วย นี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยัง เอารถไถไปดึงว่ะ มัน เจ้าครับมามันมีปัญหาอย่างบ่
ไปใส่หมอแบตก็ได้หมอแบตไปใส่เล็บ
ฮะ
เอาหมอแบตไปใส่แล้ว
เอาแบตไปพ่วงก็ได้ตัว
นี่เอาไปนี่
สตาร์ทอุ่นเครื่อง
เบอร์ที่2 3มาไหม
มาดูกันครับว่าเป็นรถคันไหน
เป็นทีมนะแม่ล่ะมันอันเบาก็ได้คือกันโอ้
โอ้ยจะบ่ได้ว่าอีหยังมัน
แล้วบอกมันโอ้ยโอ้ยแล้ว
จะทำอยู่นี่แหละ รับคำสั่งความรับคำสั่ง
เอ้ย แหม งอดบนับถือแล้วว่ะ
ถือแล้ว ยังไงปวดข้อเลย
เฮ้ย เอ้ยส่วนคอ
เนี่ยมันตกใจมันถอยรถหนีละทู ย่างใส่ข้างไหล
ฮะ
เนี่ยมันตกใจไหม ไปแล้ว
ว่าจะใช้กันครับ นี่ครับรถคันข้างหน้าเลย เป็นคันนี้เลยแหละครับคันนี้ก็ ลูกค้าก็ วนมาหลายครั้งแล้วว่าจะตัดนะ บางคนก็อยากได้กระบะดำบางคนก็อยากได้สโลว์บางคนก็อยากได้เฟืองท้ายนะครับ ก็สุดท้ายก็ได้ขายเป็นคัน
นี่แม่หมอเม็ดแม่
นะ เช็คน้ำเช็คหนองนะ เอาแบะใส่เลย นะ ตัวนี้เป็นสิงห์ไฮเทคนะฮะ โอ้ย กระบะ3 เมตร นะเดี๋ยว <laughs> เราจะ นู่น ลากไปส่งนะ ไม่ได้ขับนะเพราะว่ามันจะเปลืองน้ำมันหลายคัน ก็ลากโอ้โหได้ขึ้นเขาไปทางไหนไอ้สอนเทพสถิตบ่ ฮะ ไปเทพสถิตบ่ อ๋อ ฮะ
ลงเขาบ่ลงเขาบ่ไหล
ผู้ใดไปเฮ็ดเขาไว้อยู่หัน ฮะ ทางนี้ก็โล่งโจ้งเลย เดี๋ยวเอารถเชียร์รถเข้ามาจอดไว้ข้างหน้าโชว์หน่อยเอา10 ล้อมามี10 ล้ออยู่คันหนึ่งอยู่โน่น
10 ล้อขนาดเดียวเขาจะอ่อน
บอกให้ลุงมาเห็นไหนแล้ว ยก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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ยกดับมึง ตัวนี้ตัวเติม power นะ
เอาเลย
2 3 1 2 3โอ้ยเครื่องสวยดีว่ะ แอร์เย็นป่ะนี่พี่ แอร์คือ
โอ้ยหนาว
หนาวเลยเห็นป่ะ โอ้เครื่องเกียร์นี่สวยแห้งเขาล่อเลยว่ะ EM 100นะฮะตัวนี้220มีน้ำมีหนองวะ อันนี้ก็โอเค น้ำมันเครื่องมี สวยนะเครื่อง มันไม่เยิ้ม ดูฝั่งนี้บ้างนี่ฮะ ฝั่งนี้จะเยิ้มหน่อย ตัวนี้น่าจะเยิ้มออกจากแป๊บนะฮะไหลลงมา เนี่ย ไป เพชรบูรณ์ครับ โอ้สายไฮดรอลิก ลมเขาทำมาใหม่ๆ power ซึมหน่อย นะฮะ เป็นตัวนี้เป็นเกียร์6 เกียร์นะ มี slow นะฮะเนี่ย slow ก็สวยๆอยู่เป็น2เพลา นะเป็นรถเพลาเดียวแต่แต่งเป็น2เพลาป่ะ คันนี้ สบายแฮะบ้างนะ ใช่ไหมใช่คันนี้ไหม ที่ผมเคยรีวิวไปว่าเป็นรถสองเพลา แต่แต่งมันเพลาเดียว ไม่ใช่มั้ง โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคันหนึ่งครับตัวนี้เป็นเดิมๆเลย ฮะเดิมๆ เฮ้ยอันนี้ไอตัว ล็อกฝาท้ายเฮ้ย ล็อกฝาท้ายเวลาอันนี้น่าจะเป็นเวลาเปิด เวลายกดัมแล้วก็เปิดให้หิน แบบ ให้มันลงนิดเดียวนะครับนี่ แบบหินคุกอะนะฮะแบบว่าไม่ต้องเททีเดียว น่าจะเป็นลักษณะนั้นนะ แล้วก็ใครมาขโมย ที่ล็อกไปเนี่ย หายเส้นหนึ่ง เอาสไปได้แฮะบอกกันนะ
ไม่ได้แอบเลย อุ้ย
เครื่องเป็นยังไงค่อยยังไม่ได้เห็น อันนั้นอยู่ด้วยนี่ เห็นเครื่องว่ามัน
โอ้ดีเลยครับ
ฮะ
โซ่โซ่โซ่บุ้มบุ้มบุ้ม
เจ้าทอดแล้วผ้ายัดหูไว้เด้อน้ำมันมันจะเหี่ย บิดไปทางหน้าได้พี่ ว้า
แยกน้ำมันนะ
สิบ่ได้แยกว่ะตาเบิ่งไหมมันเย็น ว้าวนะครับ บัก เร็วๆไปแยกน้ำมันผู้หนึ่งไปแยกน้ำมันผู้หนึ่งเบิ่งไง
เดี๋ยวหันมา
แยกแต่พุ่นไหนปั๊มอยู่ทางพุ่น
เดี๋ยว
เออผมยังบอกให้หรอก มันได้แยกจังซี่เลยบอกพี่ มันจอดประมาณเดือนหนึ่งเนาะก่อนปีใหม่เห็นปะ แยกไปไหน
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ยหัวนี่ภายนอก รถ ส่วนมาก6 ล้อ 10 ล้อภายนอกนี่สวยแต่ข้างใน ขี้เหร่ แต่อันนี้ ข้างในขี้เหร่ข้างนอกก็ขี้เหร่เหมือนกันเอาดิไป แยกไปนี่ เอาสตาร์ท อย่าไปน้ำมันมาป่ะเนี่ย จะได้ดึงปิดดึงอย่างวะวาล์วปิดวาล์วอย่างเด่นมันเลยป่ะพี่ มันได้ดีดขึ้นป่ะแนวดึงนะ เอา